สุดนะคะ ตอนนี้ก็คือ
คะแนนต่อไป
เกมจับกลุ่มผู้หญิง
คะแนนต่อไป
มีคาเป็นหา
คะแนนต่อไปอยู่ที่ ยี่สิบห้า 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 ยี่สิบห้าได้แล้วนั่ง ยี่สิบห้า ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
หนูลงมาถ่ายคลิปดีกว่า
ได้แล้วนั่ง ใครได้ออกใครได้ออกพี่เบิร์ดดู
สมองโมเรียนพี่น้องคะเดี๋ยวลงมาถ่ายคลิป
พี่บีพี่โอพี่โอ เช็คเต็มซอยเนี่ย มีใครได้ออกมีใครได้ออก
เออ
แถมออกใช่ไหม
ฉันไปถ่ายคลิปก่อน
อ่า
ผู้หญิงมีห้าผู้ชายมีค่าเป็นสิบนะคะ
คะแนนต่อไป คะแนนต่อไป คะแนนต่อไป
บางคนกับลงผู้หญิงผู้ชายในวันนี้
คะแนนต่อไปอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง ได้แล้วนั่ง
หยาดกลุ่มกันแล้ว
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
เดี๋ยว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 
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
ไอ้บ้า ไอ้บ้าได้ไง
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้เขาจะลงเอาเจ้าขึ้นไปน้ำเขาจะลงเอาเจ้าขึ้นไปน้ำ
เช็ค บีโอเช็คบีโอเช็ค เบิร์ดเช็ค
สิลงเอาเขาไปน้ำได้
ใครออกใครได้ออก พี่ตูนออกพี่ตูนออกไป พี่ตูนออกไป พี่ตูนออกไป
เดี๋ยว
คะแนนต่อไป คะแนนต่อไป คะแนนต่อไป
อย่าดึงลงอันตะกล้องเขาไปนำ
ยี่สิบ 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 ยี่สิบได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง ได้แล้วนั่งยี่สิบเช็คพีเอ็นพี
พี่ก๊อตเป็นอะไร
พีโอเช็ค
พี่ก๊อตเป็นอะไร เป็นอะไรร้องทำไม
อ่า
ร้องทำไม
ได้แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยมือสั่น
ครบบอครบบอพีแอนว่าไง
ข้าตาหัว ยี่สิบยี่สิบไหมเนี่ยยี่สิบเลยยี่สิบนะคะยี่สิบอยู่
เบิร์ด โอเค คะแนนต่อไป คะแนนต่อไปนะคะ
ยี่สิบห้า
หกสิบห้าหกสิบห้า หกสิบห้าได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งหกสิบห้า หกสิบห้าได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
ดึงเอากัน ดึงเอา
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง ได้แล้วนั่ง
พอแล้วพอแล้ว
ได้แล้วนั่ง
พี่เมียวมาพอแล้วพอแล้ว
ได้แล้วนั่ง เช็คพีแอนเช็ค เบิร์ดเช็คบีโอ
ไอ้บ้าน ไอ้บ้านกับมิคาเป็นสิบ
ครบไหมครบไหม
ไอ้บ้านกับเป็น
มีใครได้ออกบ้างมีใครได้ออกบ้าง
เขาสิลงตึงเขาจะเอาไปแล้ว
เออ คะแนนต่อไป คะแนนต่อไป
ฟังดีๆ
คะแนนต่อไป สี่สิบ สี่สิบได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งสี่สิบสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง ได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลง ได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลง
ดึงแล้วกัน ดึงแล้วกัน
นั่งลงนั่งลงได้แล้วนั่งลงสี่สิบสี่สิบ
ดึงกันลงไปลงไหม
สี่สิบ โบ๊ทเช็คกลุ่มไม่โดนพี่โบ๊ทโบ๊ทเช็คกลุ่มไม่โดน
จับเป็นหยัง โอ้ยข่อยจนมือสั่นข่อยหัวไหลๆ
ใครได้ออกบ้างออกมาแล้วอ่า
ตายตะกอนหมูพี่น้อง
อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตายรอบที่สองนะคะก็เลยฝากมาถือกล่องมาถ่ายคลิปให้เบิ้ง
ใกล้แล้ว คะแนนต่อไป
เจ็บคอ
คะแนนต่อไป ใครจะรักใครใครจะรักใคร คะแนนต่อไปอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
จับมือกัน จับมือกันหน่อย
เจ็ดสิบ
จับมือกันหน่อย
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
อีมิเชลตาย
เจ็ดสิบ ครบไหม พี่แหวนเช็คกลุ่มนี้เช็คกลุ่มพี่ซ่อน เกินต้องเอาออกใครจะเป็นผู้ออกออกไปใครมาช้าออกไป
สุดอีมิเชล
เจ็ดสิบ ใครสิได้ออกจากบ้านอะคาเดมี่ออกไป ออกไปใครออกจากบ้านคาเดมี่ออกไป
เขียวแล้วสิฮักได้ไหมอ่ะเขียวแล้วสิฮัก
อ่ะพี่หวานออกกันมาโอเค
โอ้ยเขียวแล้วสิฮักแม่สูงให้อะไร
เอาดีๆคะแนนต่อไป
เจ็บคิง
คะแนนต่อไป
เมื่อวานกับมวลจังสีพี่น้องค่ะอดหัวเฮียง
คะแนนต่อไปอยู่ที่ แปดสิบห้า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  แปดสิบห้า แปดสิบห้าได้แล้วนั่งลงได้แล้วนั่งลงแปดสิบห้าแปดสิบห้า แปดสิบห้าเช็ค
ดูไหมล่ะ
โอเคพี่ซอนพี่โคออกไปพี่
โอ้ยมือสั่น
ก๊อตออกไป
มือสั่น
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่กรณ์ร้องจะคอจะแตก
คะแนนต่อไป คะแนนต่อไปนะคะคะแนนต่อไป ดูดีๆดูดีๆคะแนนต่อไป
สองกลุ่มเหลือแค่นี้นะคะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งยี่สิบห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้า
พี่เมียน
ใครออก
พี่เมียน
พี่จีกับพี่บอย
พี่มิเชล
คะแนนต่อไป คะแนนต่อไปคะแนนต่อไป
สิบห้า
ขยับเข้ามาตรงกลางขยับเข้ามาตรงกลางขยับเข้ามา
ระวังแต่ว่าสิบห้าล่ะ
คะแนนตรง คะแนนต่อไปอยู่ที่ สามสิบห้า สามสิบห้าได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งสามสิบห้าได้แล้วนั่งสามสิบห้า สามสิบห้าได้แล้วนั่ง สามสิบห้ามีใครออก พี่มีนกับพี่หลงออกไปพี่มีนกับพี่หลงออกไป ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ป้าดพี่กอฟก็อยู่เลิกเลยวะ
คะแนนต่อไป
มืออยู่เลิกเลย
คะแนนต่อไป
บอกว่ามันกับสนะนะคะ
ดูดีๆฟังดีๆ
เจ็บคอ
คะแนนอยู่ที่
สิบห้า
สี่สิบห้า สี่สิบห้าได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งสี่สิบห้าได้แล้วนั่ง
ไปไป สู้กันวะ
ได้แล้วนั่ง
สู้กันวะ สู้กันวะ
ได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
สู้กันวะ
ได้แล้วนั่งใครออกใครออกพี่ซาร่าออกไป
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟสู้กันวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออกไป
รางวัลต่อไป
ออกไปออกไป
รางวัลต่อไปฟังดีๆแล้วรีบฟังดีๆแล้วรีบแล้วเตรียมออก
สิบห้า ทาเบอร์สิบห้า รอดู
คะแนนต่อไปอยู่ที่หกสิบห้าได้แล้วนั่งได้แล้วนั่งหกสิบห้าได้แล้วนั่งได้แล้วนั่ง
ฟัง เอานึกว่าจะเอาสิบห้า
เอาพอดีมาไปติ อ่ะเช็คหน่อยเช็คกลุ่มพี่เช็คกลุ่มพี่ก๊อฟหน่อย เช็คกลุ่มสิงหาก๊อฟหน่อย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
หกสิบห้าเอาออก
สี่ห้า หก
เอาออกไป เอาออกไป เอาออกไป
โอ๊ยคอจะแตก
เอาออกไป เอาออกไป อ่ะ ออกไปออกไป โอเค คะแนนต่อไปคะแนนต่อไป คะแนนต่อไป คะแนนต่อไปอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าได้แล้วนั่งเจ็ดสิบห้าเตรียมออกเจ็ดสิบห้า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  เจ็ดสิบห้า ได้แล้วนั่งเจ็ดสิบห้า ออกไป
เออน้องกัน
พี่หอมออกไป เจ็ดสิบห้า พี่หอมตุยออกไป เจ๊ก็ออกไปโอเค
ไม่ดอมก็
นับสินับนับ หกสิบห้า
ไม่แม่ว่าเจ็ดสิบห้าไม่ใช่หรอ
หกสิบห้า
เมื่อกี้แม่ว่าเจ็ดสิบห้าไม่ใช่หรอ
หกสิบห้าหกสิบห้า
พี่จอย
พี่จอนได้ออกใช่ไหมโอเค
อีหยังอีหยังขอเยียบกันเดี๋ยวเดี๋ยวสู้กันหน่อย
ไปเท่าไหร่
กูจนแตกกัน
อันนี้มันเกินไหมวะนี่ ครบแล้วฟังดีๆแล้วจะเป็นผู้ชนะพร้อมรับรางวัล
สิบห้า เราฟังแต่ว่าสิบห้า
นะคะพร้อมรับรางวัลนะคะ
ผู้หญิงคนเดียว ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยกู
รางวัลพร้อมรับรางวัลนะคะคะแนนอยู่ที่
ตอนนี้
สี่สิบห้า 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 สี่สิบห้าใครเป็นคนได้ออก เท่าไหร่เท่าไหร่ ครบบอ ผู้ชนะกี่คน ห้าคนใช่ไหมโอเคห้าคนนี้คือคนที่รับรางวัลนะคะ
โอ้ยพี่ก๊อฟได้สองมือแล้ว
ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทคนละร้อยเหมือนเดิมเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะโอเครวมค่ะ
พี่ก๊อฟได้สองมือแล้ว พี่ก๊อฟได้สองวันแล้วนะ โอเคค่ะพอบอกกันคลิปหน้าพี่น้อง